นานมาแล้วณหมู่บ้านอจลคาม ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่ามฆมาณพอาศัยอยู่ มฆมาณพนั้น อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ และคอยถากถางที่ทางไว้ทำมาหากิน ในช่วงแรกๆที่มฆมาณพกับพ่อและแม่ ได้ช่วยกันถากถางที่ทาง ก็ไม่ได้มีใครมาสนใจใยดีอะไร ชาวบ้านชาวช่องคนอื่นๆก็ใช้ชีวิตทำมาหากินของตัวเองกันไป และแม้แต่นายบ้าน ที่เป็นผู้ดูแลหมู่บ้านเอง ก็ไม่ได้มาใส่ใจอะไรเช่นกัน การถากถางที่ทางในบริเวณใกล้ๆกับหมู่บ้านนั้น ทั้งสามคนได้ช่วยกันทำ จนบริเวณนั้นกลายเป็นพื้นที่ที่สวยงาม เพราะมฆมาณพและพ่อกับแม่ ได้ช่วยกันปลูกต้นไม้ และดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อต้นไม้เติบใหญ่ ก็กลายเป็นสถานที่ร่มรื่นและน่าอยู่มากๆแต่พอนายบ้านมาเห็นเข้า เขาก็เกิดอยากได้ที่ตรงนั้น โดยอ้างว่าเป็นที่ของหมู่บ้าน และได้ขับไล่ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกออกไป แต่พ่อและแม่ของมฆมาณพไม่ยอม ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็ถูกฆ่าตาย ส่วนมฆมาณพนั้นรอดไปได้ มฆมาณพเอง แม้จะรู้ว่าเป็นฝีมือของนายบ้าน แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้ และยอมออกไปจากสถานที่ตรงนั้น เพราะมฆมาณพเป็นชายหนุ่มที่รักความสะอาด รักความสงบ และรักในระเบียบวินัย เขาจึงอุทิศตัวเพื่อส่วนรวม โดยเข้าไปถากถางที่รกร้าง และได้สร้างกระต๊อบสำหรับตนเองเพื่ออยู่อาศัย เมื่อเขาถากถางที่ทางจนเสร็จ และปลูกต้นไม้ พร้อมกับจัดโน่นแต่งนี่ จนกลายเป็นสถานที่ที่สวยงามขึ้นมา เขาก็ได้แจ้งกับนายบ้าน ข้าไม่คิดว่าสถานที่นี้เป็นของข้า มันเป็นของทุกคน ขอให้นายบ้านเป็นผู้ดูแลเถิด นายบ้านนั้นแปลกใจกับการเป็นคนดีของมฆมาณพ แต่เขาก็ยินดีที่มฆมาณพ ยอมยกสถานที่ต่างๆที่ได้ถากถาง และจัดการปลูกต้นไม้ จนกลายเป็นสถานที่ร่มรื่นน่าอยู่อาศัยให้กับหมู่บ้าน เพราะเท่ากับว่าเขานั้นได้ความดีความชอบ และได้รับคำชม โดยที่ไม่เหน็ดเหนื่อยอะไร แต่ถึงแม้มฆมาณพจะยอมยกสถานที่ที่เขาได้พัฒนาจนเรียบร้อยสวยงามให้กับนายบ้านแล้ว เขาก็ยังคงถูกนายบ้านกลั่นแกล้งอยู่เสมอ แต่ชายหนุ่มก็ไม่เคยคิดโกรธ และยังมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอด นั่นคือการพัฒนาหมู่บ้าน ให้มีสถานที่ที่น่าอยู่ สถานที่ที่มฆมาณพได้ถากถางและปลูกต้นไม้ พร้อมทั้งตกแต่งสถานที่อย่างสวยงามเป็นธรรมชาติ ได้ถูกนายบ้านยึดไปเป็นของตนเองทั้งหมด และนายบ้านได้นำที่เหล่านั้นไปขาย ให้กับคนต่างหมู่บ้าน ที่อยากจะเข้ามาสร้างที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านของตน ส่วนมฆมาณพนั้น ได้แต่มองดูการกระทำของนายบ้านอยู่ห่างๆและไม่เคยคิดโกรธ ทั้งนายบ้านและคนที่เข้ามาซื้อที่เพื่อปลูกบ้านอยู่อาศัย เขายังคงคอยดูแลความสะอาดเรียบร้อยของพื้นที่ให้อยู่เสมอ เพราะเขาคิดว่าคนที่ได้มาอยู่อาศัยนั้น จะมีความสุข ส่วนเขาเองก็มีความสุขเช่นกัน และผู้คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาซื้อที่และได้มาอยู่อาศัยนั้น ก็รักใคร่ในตัวมฆมาณพด้วย เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนดี และทำทุกอย่างอย่างไม่หวังผลตอบแทน นอกจากจะถากถางพื้นที่จนโล่งเตียน และคอยปลูกต้นไม้จนเติบโตร่มรื่นแล้ว มฆมาณพ ยังคอยทำถนนหนทางของหมู่บ้าน เขาคอยซ่อมแซมเพื่อให้ถนนเข้าออกของหมู่บ้านนั้นราบเรียบ และชาวบ้านได้ใช้งานอย่างสะดวกสบาย โดยในตอนเช้าของทุกๆวัน เขาจะออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่ มฆมาณพจะแบกถือมีดขวานและจอบเสียม ไปจัดแต่งถนนหนทางของหมู่บ้าน และตัดกิ่งไม้ที่ร่วงหล่นกีดขวางทางเดิน เขาทำงานตั้งแต่เช้า และกลับกระต๊อบไปในตอนมืดค่ำของทุกวัน ครั้งหนึ่งในระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน มฆมาณพได้เดินผ่านชาวบ้านคนหนึ่งที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้าน และชาวบ้านคนนั้นได้หยุดพูดคุยกับเขา มัคคะ ไปทำอะไรมาเล่า ข้าไปทำทางสวรรค์มานะท่าน ชายชาวบ้านคนนั้น เมื่อได้ฟังคำตอบของมฆมาณพ เขาก็รู้สึกดี และในวันรุ่งขึ้น ก็ได้อาสาออกไปช่วยมฆมาณพด้วย จากนั้นไม่นานก็ได้มีชาวบ้านที่มีใจทำงานเพื่อสาธารณะ ได้ผลัดเปลี่ยนกันออกไปช่วยมฆมาณพ จนกลุ่มคนที่ทำงานเพื่อสาธารณะของหมู่บ้าน มีมากมายหลายคนเพิ่มขึ้น ทุกคนต่างก็ยกย่องในการทำความดีของมฆมาณพ และยกให้เขาเป็นผู้นำในการพัฒนาหมู่บ้านในรูปแบบต่างๆจากนั้นมฆมาณพก็ได้เชิญชวนชาวบ้าน มาร่วมกันสร้างศาลาของหมู่บ้าน ทำสะพานและชวนไปปลูกต้นไม้รอบๆหมู่บ้าน บางช่วงก็ชวนไปขุดสระน้ำ พร้อมทั้งลอกคูคลองของหมู่บ้าน จนหมู่บ้านนั้นน่าอยู่มากๆซึ่งการกระทำของมฆมาณพ ทำให้ผู้คนนับถือและเชื่อฟังมากขึ้น อีกทั้งยังยอมทำตามที่มฆมาณพบอกกล่าวทุกอย่าง ไม่เพียงแต่งานพัฒนาหมู่บ้านเท่านั้น ที่มฆมาณพได้ชักชวนชาวบ้านมาร่วมกันทำแต่เขายังได้ชักชวนให้ชาวบ้าน มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีน้ำใจให้แก่กัน เขาบอกกล่าวให้ชาวบ้านถือศีลห้า ละเว้นสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเบียดเบียนกัน การทำร้ายกัน หรือการพนันและอบายมุขทุกสิ่ง จนชาวบ้านได้ร่วมกันอวยทานรักษาศีล และหมู่บ้านแห่งนั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขกันเรื่อยมา แต่สิ่งที่เป็นอยู่กลับทำให้นายบ้านเดือดเนื้อร้อนใจเป็นอย่างมาก เพราะเขานั้นเป็นถึงนายบ้าน แต่ลูกบ้านกลับให้ความนิยมชมชอบมฆมาณพมากกว่า เขาจึงคิดหาหนทางที่จะจัดการกับชายหนุ่มในทุกวิถีทาง แต่ด้วยคุณความดีที่มฆมาณพมีนั้น ทำให้เขารอดพ้นคลาดแคล้วได้ทุกครั้งไป เพราะนายบ้านของหมู่บ้านอจลคามเป็นคนไม่ดี และหากินกับความชั่วต่างๆโดยเขาจะสั่งลูกบ้านที่เป็นพรรคพวกของเขา ให้ต้มเหล้าขาย และจัดให้มีกลุ่มชายฉกรรจ์ของหมู่บ้าน ออกเก็บส่วยกับลูกบ้าน ทั้งส่วยค่าดื่มเหล้า และส่วยการยิงนกตกปลาในหมู่บ้าน รวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถจะเก็บส่วยได้ นายบ้านก็จะสั่งให้ลูกน้องจัดเก็บหมดทุกอย่าง แต่พอมฆมาณพได้ทำตนเป็นตัวอย่าง อีกทั้งยังแนะนำให้ชาวบ้านทำความดีถือศีลห้า ทำให้รายได้ที่นายบ้านเคยมีได้หดหายไปหมด ข้าจะจัดการกับเจ้ามฆะคนนี้อย่างไรดี ข้ามีวิธี ท่านสนใจหรือไม่ นายบ้าน เมื่อลูกน้องบอกว่าจะไปจัดการกับมฆมาณพให้ นายบ้านก็เห็นดีเห็นงามด้วย แต่ไม่ว่าลูกน้องจะไปจัดการกับมฆมาณพสักกี่ครั้ง เขาก็ยังรอดปลอดภัยอยู่เสมอ จนนายบ้านเริ่มเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้น และคิดว่าเขานั้น จะต้องหาทางจัดการกับมฆมาณพด้วยตัวเองเสียแล้ว ข้าเบื่อวิธีการของพวกเจ้าแล้ว เดี๋ยวข้าจะคิดหาแผนการและจัดการกับมันเอง จากนั้น นายบ้านก็ได้คิดหาแผนการ เพื่อที่จะกำจัดทั้งมฆมาณพและพรรคพวก ให้หมดไปจากหมู่บ้าน โดยเขาได้รู้ข่าว ว่าในป่าที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก ได้มีโขลงช้างป่าเข้ามาหากินอยู่ เพราะในป่าแห่งนั้นเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ ที่มฆมาณพและพรรคพวกได้ปลูกเอาไว้ นายบ้านจึงพูดล่อลวงให้มฆมาณพและพรรคพวก เข้าไปในป่าแห่งนั้น โดยนายบ้านได้เอ่ยกับมฆมาณพ เจ้ามฆะ ข้าอยากจะให้เจ้าไปดูแลป่าแถบโน้นสักหน่อย เพราะข้ารู้สึกว่าพืชพันธุ์มันรกคลึ้มมากแล้ว จะได้หรือไม่ ได้เลยนายบ้าน ข้ายินดี จากนั้นมฆมาณพ ก็ได้พาพรรคพวกเดินทางเข้าไปในป่าแห่งนั้น โดยที่ไม่รู้ว่ามีฝูงช้างป่าเข้ามาอาศัยอยู่ เพราะเขาและเพื่อนๆมัวแต่ไปดูแลป่าของหมู่บ้านในอีกฟากหนึ่ง และบังเอิญฝูงช้างป่าที่มาอาศัยอยู่นั้น มีบางตัวกำลังตกมันอยู่ด้วย เมื่อกลุ่มของมฆมาณพไปถึง และพบเห็นฝูงช้าง เขาก็ตกใจและคิดว่าช้างบางตัวมีอาการไม่น่าไว้ใจ ฝ่ายมฆมาณพนั้นกลัวว่าจะเกิดเหตุร้าย จึงได้ชักชวนทุกคนกลับ แต่หนึ่งในนั้นบอกว่าไม่น่าจะมีอะไร และอีกอย่างได้เดินทางกันมาแล้ว ถ้าได้ช่วยกันจัดการงานให้เสร็จก็น่าจะดี ทั้งหมดจึงได้ช่วยกันถากถาง ตัดริดกิ่งไม้ จนมีเสียงกิ่งไม้ต้นไม้ร่วงล้ม ทำให้ช้างที่ตกมันเริ่มแสดงอาการหงุดหงิดออกมา ในระหว่างนั้น มฆมาณพก็ได้เดินทางไปทำธุระส่วนตัว และบังเอิญได้เห็นกลุ่มคน5 คน กำลังซุ่มดูเพื่อนของเขาตัดกิ่งไม้อยู่ พวกนี้เป็นคนของนายบ้านนี่นา เขามาทำอะไรกันนะ มฆมาณพตั้งใจจะเดินเข้าไปสอบถาม แต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ เขาก็ได้ยินเสียงพูดคุยของคนกลุ่มนั้น และได้รู้ว่าตนเองกับพรรคพวก ถูกหลอกมาให้ช้างทำร้าย เพราะช้างในฝูงที่ตกมัน เคยฆ่าชาวบ้านที่ออกมาเก็บของป่าตายไปแล้วถึง2 คน เมื่อมฆมาณพได้ยินแบบนั้น เขาก็รีบวิ่งกลับไปที่กลุ่มของพวกเขา และเมื่อไปถึง ก็เห็นช้าง3 ตัวกำลังอาละวาด ไล่ทำร้ายเพื่อนๆของเขาอยู่ ทุกคนต่างแตกอือด้วยความตกใจ ต่างคนต่างก็วิ่งหนีเอาตัวรอด และช้างทั้ง3 ตัว ก็หันมาเห็นมฆมาณพ ที่ยืนมองอยู่ด้วยอาการตกตะลึง เมื่อช้างทั้ง3 ตัวเดินย่าง3ขุมเข้ามา มฆมาณพก็ตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจ และคิดว่าตัวเองจะต้องตายอย่างแน่นอน เขาเลยค่อยๆหลับตาลง และยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น เมื่อช้างทั้งสามตัวเดินเข้าไปใกล้มฆมาณพ พวกมันก็เปลี่ยนท่าที จนเพื่อนของมฆมาณพที่ยืนลุ้นอยู่ ต่างก็แปลกใจกับท่าทีนั้น เพราะจากช้างที่ดูหงุดหงิดงุ่นง่าน ก็เปลี่ยนเป็นสงบนิ่ง และไม่นานพวกมันก็หันหลังเดินจากไป พอพวกช้างเดินหายเข้าไปในป่าหมดทุกตัวแล้ว เพื่อนๆของมฆมาณพ ก็วิ่งกรูกันเข้ามาเขย่าตัวมฆมาณพ และมฆมาณพก็ลืมตาขึ้น มฆะ เจ้าทำได้อย่างไร ช้างตกมันถึงไม่ทำร้ายเจ้า ข้าก็ไม่รู้ ข้าก็แค่ยอมตาย หลับตาลง และท่องบทแผ่เมตตาให้กับพวกมัน ทุกคนที่ได้ยิน ต่างก็บอกว่าเพราะมฆมาณพเป็นคนดี จึงทำให้รอดพ้นอันตรายจากพวกช้างมาได้ และพวกเขาก็พูดกันว่านายบ้าน จะต้องรู้ว่าในป่านี้มีช้างตกมันอยู่ และนายบ้านคงคิดจะฆ่าพวกเขาเป็นแน่ ใช่ใช่ ข้าก็คิดอย่างนั้น นายบ้านนี่นะ ช่างโหดร้ายและคบไม่ได้จริงๆ ช่างมันเถอะ พวกเรากลับกันก่อนดีกว่า เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ มฆมาณพนั้น ไม่ได้เล่าในสิ่งที่เขาได้ยินให้กับเพื่อนๆฟัง เพราะเขาไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต และเมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน ทุกคนก็ต้องแปลกใจ เพราะในหมู่บ้านดูชุลมุนวุ่นวายไปหมด จากนั้นไม่นาน ทั้งหมดก็ได้ข่าวว่านายบ้านถูกฆ่าตาย เพราะคนที่ฆ่านั้น ก็เป็นเพื่อนสนิท ที่แบ่งเงินส่วยกันไม่ลงตัว นี่แหละนะ คนชั่ว มันก็จะตายอย่างน่าอนาถแบบนี้นี่แหละ มฆมาณพได้แต่ถอนใจ และอโหสิให้กับนายบ้านในทุกๆเรื่อง หลังจากที่นายบ้านตายจากไป มฆมาณพก็ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นนายบ้าน และการปกครองดูแลหมู่บ้านของมฆมาณพ ก็เป็นไปได้ด้วยดี ทุกคนในหมู่บ้านกลับมาสามัคคีกัน แม้แต่คนเก่าๆของนายบ้าน ก็หันมานับถือมฆมาณพด้วยความจริงใจ ส่วนมฆมาณพนั้น ก็ยังคงทำแต่สิ่งดีๆ และยังคงนำพาเพื่อนๆ พัฒนาหมู่บ้าน ดูแลป่ารายรอบหมู่บ้าน อีกทั้งคอยแนะนำให้ชาวบ้านอยู่ในศีลในธรรม มฆมาณพได้เป็นนายบ้าน และดูแลหมู่บ้านอจลคาม อย่างยาวนานไปจนแก่เฒ่า และได้ตายจากไปอย่างสงบ ท่ามกลางชาวบ้านที่ทั้งรักและนับถือเขา เมื่อมฆมาณพนั้นตายไป เขาก็ได้ขึ้นสวรรค์ เพราะบุญบารมีที่เขาได้กระทำมาตลอดทั้งชีวิต ทำให้เขาได้ไปเสวยสุขเป็นท้าวสักกะอยู่บนสวงสวรรค์ ส่วนเพื่อนๆของเขา ที่เคยร่วมทำงานมาด้วยกันเมื่อครั้งที่มีชีวิตอยู่นั้น เมื่อตายไป ต่างก็ได้ไปเสวยสุขบนสวงสวรรค์กันทุกคน